สวัสดีค่ะทุกคน พบกับครูรัttanaporn สอนภาษานอร์เวย์นะคะ วันนี้ก็นั่งอยู่ในป่านะคะ วันนี้อากาศดีเลยพาทุกคนออกมาสัมผัสกับบรรยากาศในป่าของประเทศนอร์เวย์ไปด้วยกันนะคะ ถึงแม้ว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ เป็นฤดูใบไม้ร่วงนะคะ แต่ว่าวันนี้ก็พิเศษหนักหนาว่ามีแดดออกแล้วก็อากาศค่อนข้างร้อนข้างในบ้านนะคะ ก็เลยพาทุกคนออกมาเดินนะคะ แล้วก็จะพยายาม อัดคลิปลงในช่วงที่มีเวลาแล้วก็เหมาะสมไปเรื่อยๆนะคะ วันนี้ก็เหมือนเดิมนั่งจิบกาแฟไปเรื่อยๆ นั่งชมบรรยากาศไปนะคะ อาจจะได้ยินเสียงพวกเครื่องบิน เสียงน้ำตกนะคะ เพราะว่า ก็ เมืองที่อยู่ก็ใกล้ๆกับ สนามบินนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะอาจจะได้ยินเสียงพวกเครื่องบินด้วย หรือว่าเฮลิคอปเตอร์ด้วยนะคะ ในคลิปนี้ก็จะ มาเล่า สิบ คำศัพท์ที่เกี่ยวกับการทำงานนะคะ สิบ คำศัพท์ที่สำคัญสำคัญเกี่ยวกับการทำงานมา เล่าให้ทุกคนฟังนะคะ มาดูคำแรก ขออ่านไปด้วยนะคะ คำศัพท์เนี่ย การทำงานเนาะ ภาษานอร์สนะคะ อันนี้ยังไม่นับนะ เขาใช้คำว่า jobb jobb หรือ arbeid arbeid คือการทำงาน คืองานนะคะ มาดู คำศัพท์เกี่ยวกับงานนะคะ ที่นำมาฝากกันนะคะ คำแรกคือคำว่า fast job fast job ก็คืองานประจำ งานในส่วนที่สองคือ deltidsjobb deltidsjobb คืองานที่ไม่เต็มเวลานะคะ งานไม่เต็มเวลา ที่นี่เขาอาจจะแบ่ง งานเป็นเปอร์เซ็นต์การทำงานนะคะ แบ่งเป็นร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือ ทำงานเต็มเวลาเขาเรียกว่า fulltidsjobb fulltidsjobb ก็คือทำงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำงานจากจันทร์ถึงศุกร์นะคะ อย่างนี้ก็คือทำงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำงานทุกวัน แต่ถ้าสมมติว่าเป็นงานพาร์ทไทม์หรืองาน deltidsjobb งานไม่เต็มเวลา อันนี้เขาอาจจะแบ่งงานอย่างเช่น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ทำงาน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เขาก็จะนับเวลามาให้ว่าเราจะต้องทำงานอยู่ที่ทำงานในหนึ่งอาทิตย์ ใช้เวลากี่ชั่วโมงก็ว่าไป เพราะถ้าเป็นงานเต็มเวลา fulltidsjobb เขาก็จะทำงานอยู่ สามสิบเจ็ดจุดห้า ชั่วโมงนะคะ สามสิบเจ็ด จุดห้า สามสิบเจ็ด ชั่วโมงครึ่งต่อสัปดาห์นะคะ นอกนั้นก็จะเป็น โอ ที หรือก็ถ้าใครเต็มแล้วก็จะไม่มี โอ ที งานบางงานก็ไม่มี โอ ที ก็มีนะคะ ผ่านไปสามคำแล้วเนาะ คำแรก fast job คำที่สอง deltidsjobb คำที่สาม งานเต็มเวลาก็คือ fulltidsjobb ต่อไปคำที่สี่ เวลาที่เด็กๆเลิก ปิดเรียน หน้าช่วงฤดูร้อนหลายๆคนถ้าอายุถึงก็จะไปทำงาน เขาเรียกว่าทำงานหน้าร้อนเนาะ เขาเรียกว่า sommerjobb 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 ก็ส่วนมากก็จะเป็นนักเรียนนะคะ นักเรียนนักศึกษาก็จะค่อนข้างที่จะทำงานค่อนข้างเยอะ เพราะว่าจะได้เป็นเงินเก็บเอาไว้ใช้ในช่วงเวลาที่เปิดเทอมนะคะ คำที่ห้าที่นำมาฝาก การสมัครงานนะคะ การสมัครงานเขาเรียกว่า Jobbsøking Jobbsøking หรือใช้คำว่า å søke jobb å søke jobb ก็คือการสมัครงาน การหางานนะคะ อันนี้คือคำที่ห้า ต่อไปคำที่หก การสมัครงานเสร็จแล้ว ถ้าสมมติว่าคนที่เป็นเจ้านายบริษัทนั้นเขาอยากที่จะให้เราไปทำงาน มันก็จะต้องมีการสัมภาษณ์งานด้วย การสัมภาษณ์งาน เขาเรียกว่า job interview job interview job interview คือการสัมภาษณ์งานนะคะ อันนี้เป็นคำที่หก ต่อไปคำที่เจ็ด บางทีนะคะ เขาบางคนนะ ถ้าชอบทำงานหรือทำงานหลายๆอย่าง ก็บางคนก็อาจจะมีงานพิเศษทำ อย่างเช่นถ้าเป็นครูใช่ไหมคะ ครูที่ทำงานเต็มเวลาเสร็จแล้ว ก็อาจจะมีงานพิเศษ อย่างเช่นถ้าเก่งเรื่องฟุตบอลก็จะไปเป็นเทรนเนอร์ ฟุตบอลเทรนเนอร์ ก็จะไปเป็นครูสอนการเตะฟุตบอล การสอนการออกกำลังกายก็ว่าไปแล้วแต่ถนัด หรือว่าสอนพิเศษ เขาเรียกว่างานพิเศษ งานพิเศษ ภาษา norsk ใช้คำว่า extra jobb extra jobb extra แปลว่าพิเศษ jobb ก็คืองานธรรมดานะคะ ต่อไปคำที่แปด คำที่แปด เวลาเราพูดถึงสถานะหรือว่าเกี่ยวกับการทำงาน เกี่ยวกับงาน เราจะต้องมีเขาเรียกว่าตำแหน่งงานนะคะ ตำแหน่งงานภาษา norsk ใช้คำว่า stilling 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 คือตำแหน่งนะคะ ตำแหน่งงาน นอกจากนั้น ในการหางานเราจะต้องรู้จักใบสมัครงานด้วยนะคะ ใบสมัครงานที่เราจะกรอกข้อมูลเกี่ยวกับตัวเราเพื่อที่จะนำส่งให้แก่ผู้เขาอยากได้คนงานหรือว่าอยากได้คนไปทำงานเนาะ นายจ้างเนาะ เออเขาเรียกว่านายจ้าง ใบสมัครงาน ภาษานอร์สใช้คำว่า jobbsøknad jobbsøknad ก็คือใบสมัครงานนะคะ นั่งเอียงๆนี่เพราะว่าหินเอียงแล้วก็ขานี่ต้อง ต้องประคองเอ่อตัวขากล้องด้วยนะคะ อ้าวผ่านไป jobbsøknad jobbsøknad คือใบสมัครงาน ต่อไปคำสุดท้ายนะคะที่นำมาฝากกันก็คือคนหางาน คนหางานก็คือคนอย่างเรานี่แหละ เราคนที่จะไปสมัครงานไปหางาน เราเรียกว่า jobbsøker jobbsøker jobb ก็คืองาน søker ก็คือคนสมัครคนกำลังหานะคะ søker ก็คือค้นคว้าหา อันนี้คือ สิบ คำที่นำมาฝาก เดี๋ยวมาทบทวนกันอีกรอบนะคะว่า สิบ คำมีอะไรกันบ้าง งานประจำ fast jobb fast jobb งานไม่เต็มเวลาหรืองาน part time deltidsjobb deltidsjobb งานเต็มเวลาทำงานเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ fulltidsjobb fulltidsjobb งานฤดูร้อน งานช่วงปิดเทอมหน้าร้อน sommerjobb sommerjobb สำหรับการสมัครงานหางานเรียกว่า jobbsøking jobbsøking หรือคำว่า å søke jobb å søke jobb การสัมภาษณ์งานเรียกว่า jobbintervju jobbintervju งานพิเศษ extra jobb extra jobb ตำแหน่งงาน stilling stilling ใบสมัครงาน jobbsøknad jobbsøknad คนหางาน jobbsøker jobbsøker อันนี้คือคำสิบคำ สิบเอ็ดคำที่นำมาฝากนะคะ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นสาระสำหรับทุกคนที่เข้ามาดูเสียเวลามาดูแล้วก็มารับชมในคลิปของครูนะคะ ถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมส่งแชร์แล้วก็กดไลค์ส่งแชร์ไปให้เพื่อนๆที่กำลังเรียนภาษานอร์สหรือคนที่กำลังจะย้ายมาอยู่นอร์เวย์นะคะ แล้วก็ถ้าหากอยากติดตามคลิปของครูอยากเรียนรู้ภาษานอร์เวย์ไปด้วยกันก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ ครูจะส่งคลิปเรียนภาษานอร์เวย์ใหม่ๆไปให้ทุกคนในช่วงเช้า ทุก หกโมงเช้าของประเทศนอร์เวย์นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณอีกครั้ง ขอให้มีความสุข พบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ